อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังก็ได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมในบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับโครงการสำคัญสำคัญ ที่รัฐบาลพยายามผลักดันสนับสนุนนะผมเห็นอยู่เรื่องนึงนะครับที่สนับสนุนจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ในการจัดงานมหกรรมอาหารฮาลาลนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้น่าสนใจและก็จะกิจกรรมนี้จะต่อยอดเรื่องของการส่งเสริม Unseen in เชียงใหม่ด้วยนะก็คือจัดทั้งทีจัดหลายๆอย่างเลยนะครับว่า Unseen ปีนี้แต่พวกอย่างเช่นเจียงดาวดอยหลวงเจียงดาวโน่นนั่นนี่ลากยามาถึงสันปะตงสันปะตองสัน หางดงแม่วางอย่างครับมีที่เที่ยวนักขนาดนะครับก็ มีการจัดกิจกรรมนี้เดี๋ยวรายละเอียดข้างหน้าผมเล่าให้ฟังนะครับ ไปฟังเรื่องของรัฐบาลเล่าเรื่องครับนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไทยคู่ฟ้าพอดแคสต์กับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิทินประมาณการเกี่ยวกับระยะเวลาการที่จะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่หรือว่าไทม์ไลน์หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศผลการเลือกตั้งสสไปแล้วซึ่งในข้อกฎหมายก็มีกำหนดไว้ว่าในช่วงของการที่สสรายงานตัวเสร็จสิ้นแล้วนะครับภายในสิบห้าวันก็คือหลังจากที่มีการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการโดยกกต.แล้วก็คือจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงธรรมรัฐพิธีเปิดประชุมซึ่งก็กำหนดไว้ว่าภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งสส ซึ่งก็จะครบกำหนดวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมนี้แล้วหลังจากนั้นในส่วนของระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็กำหนดว่าจะให้มีการประชุมภายในสิบวันนับตั้งแต่ที่มีการเปิดประชุมนะครับโดยจะเป็นการเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณในสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณกลางเดือนกรกฎาคมหลังจากนั้นก็จะเป็นการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคมและหลังจากนั้นก็จะเป็นการที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดปัจจุบันก็จะทำหน้าที่ไปจนถึงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับสำหรับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมทดสอบการเดินรถเสมือนจริงตลอดสายอย่างเป็นทางการในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงซึ่งก็เป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดียวหรือว่าเป็นแบบโมโนเรลซึ่งรฟม.กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการร่วมกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ พี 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 Net Cost ตามนโยบายรัฐบาลในการร่วมทุนกับเอกชน เพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการเดินทางได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัย แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาจราจรด้วย โดยวันนี้สามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ครบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีแล้ว ทั้งนี้ในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรงนี้ก็มีรถไฟฟ้าให้บริการในระบบจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ ขบวน ในระยะแรกก็จะให้บริการจำนวน สี่ ตู้ต่อขบวนรองรับผู้โดยสารได้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง และก็ในอนาคตก็จะเพิ่มขบวนรถไฟฟ้าได้สูงสุดถึง เจ็ด ตู้ต่อขบวน และก็สามารถที่จะรองรับผู้โดยสารจำนวนสูงสุดถึง สองหมื่นแปดพัน คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีระยะทางรวมกันทั้งสิ้น สามสิบจุดสี่ กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดสาย มีสถานีให้บริการทั้งสิ้น ยี่สิบสาม สถานี การดำเนินโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรงก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบคมนาคมขนส่งทางราง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่รัฐบาลบริหารประเทศนั้น ได้เร่งพัฒนาระบบคมนาคมทางรางอย่างต่อเนื่อง ทั้งรถไฟฟ้าทางคู่ทั่วประเทศ โครงข่ายรถไฟความเร็วสูง รวมถึงรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรงก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง เป็นโครงการสำคัญของการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางรางของประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการด้านขนส่งมวลชนในการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นทั้งนี้ตั้งแต่ที่ทางรฟม.ได้มีการเปิดให้ประชาชนร่วมทดสอบเดินรถเสมือนจริง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจนถึงขณะนี้มีประชาชนมาใช้บริการเกือบหนึ่งล้านคนแล้ว และก็คาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้ก็จะมีการเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหมือนกันให้บริการจริงทุกประการโดยเริ่มวิ่งให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน แล้วก็จะมีการปรับความถี่ของช่วงเวลาเร่งด่วนให้เป็น ห้า นาทีต่อขบวน และช่วงนอกเวลาเร่งด่วนก็จะเป็น สิบ นาทีต่อขบวน แล้วก็คาดว่าจะเปิดบริการอย่างเป็นทางการได้ในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป อีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีระยะทางกว่า สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ซึ่งก็จะมีจำนวนสถานีทั้งสิ้น สามสิบ สถานีหลักแล้วก็มีอีกสองสถานีต่อขยาย ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งรัดการดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ โดยความก้าวหน้ารวมของโครงการนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะสามารถทยอยเปิดให้ประชาชนได้บริการได้ในช่วงพฤศจิกายนปีนี้สำหรับส่วนต่อขยายช่วงสถานีศรีรัตน์ถึงเมืองทองธานี ตอนนี้ก็มีความก้าวหน้ารวมแล้ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะช่วยระบายผู้ใช้รถใช้ถนน ทำให้ลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนแครายมีนบุรีได้ในอนาคต ช่วยให้การเดินทางสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ลดมลภาวะ ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจให้คล่องตัว ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของรัฐบาลในความมุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเพื่อความสะดวกสบายและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนทุกคนครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับการเลือกตัวแทนเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนรวมถึงคนในพื้นที่ภูเก็ตด้วยที่ร่วมมือร่วมใจกันเตรียมความพร้อมในการที่ให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ต ไทยแลนด์ ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการคัดเลือกแต่ก็ขอขอบคุณในความร่วมมือของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันนำเสนอวิสัยทัศน์และก็ร่วมประชาสัมพันธ์ความพร้อมของประเทศไทยในการจัดงาน อย่างไรก็ดี ผลโหวตทำให้ประเทศที่ได้รับเกียรติให้จัด Specialized Expo ก็คือประเทศเซอร์เบีย ซึ่งในเรื่องนี้แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน แต่การเตรียมงานที่ผ่านมาทำให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน และก็ยืนยันว่าจังหวัดภูเก็ตยังคงเดินหน้าตามแผนพัฒนาระยะยาว มุ่งสู่ความยั่งยืนในมิติต่างๆ ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างเศรษฐกิจ การสร้างศูนย์บริการทางการแพทย์แบบครบวงจรครับ ต่อมาเป็นข่าวดีนะครับ จากผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย โดยสถาบันการจัดการนานาชาติ หรือว่า International Institute of Management Development หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ไอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นผลการจัดอันดับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประเทศไทยอยู่อันดับที่ สามสิบ ดีขึ้นมา สาม อันดับจากปีก่อนหน้านี้ ซึ่งการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ของ ไอ เอ็ม ดี พบว่าลำดับของประเทศไทยดีขึ้น สาม อันดับ โดยผลการจัดอันดับปัจจัยหลักๆทั้ง สี่ กลุ่ม ได้แก่เรื่องของสมรรถนะทางเศรษฐกิจอยู่อันดับที่ สิบหก ดีขึ้นมา สิบแปด อันดับ ประสิทธิภาพภาครัฐอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสี่ ดีขึ้นมา เจ็ด อันดับ ประสิทธิภาพภาคธุรกิจอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ดีขึ้น เจ็ด อันดับ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานอยู่อันดับที่ สี่สิบสาม ดีขึ้น หนึ่ง อันดับจากปีที่แล้ว ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทาง ไอ เอ็ม ดี ก็ได้จัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของ หกสิบสี่ เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยในภาพรวมประเทศไทยมีอันดับดีขึ้นทั้งหมดจากผลการจัดอันดับปัจจัยหลักทั้ง สี่ กลุ่ม ซึ่งเมื่อผลพิจารณาการจัดอันดับในปีนี้จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีการพัฒนาการที่ดีทางสมรรถนะทางเศรษฐกิจ อันดับขยับขึ้นถึง สิบแปด อันดับ ซึ่งก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ก็คาดว่าสาเหตุหลักเป็นผลมาจากปัจจัยย่อยทุกด้านทั้งด้านเศรษฐกิจภายในประเทศ การค้าระหว่างประเทศ การลงทุน การจ้างงาน และก็ระดับราคามีอันดับที่ดีขึ้น จึงส่งผลให้อันดับทางด้านสมรรถนะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ทำให้รัฐบาลทำงานได้อย่างเต็มที่ และก็เห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจากการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในครั้งนี้ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่ผลการจัดอันดับทั้งสี่ปัจจัยหลักดีขึ้น ถือเป็นกำลังสำคัญในการที่จะเดินหน้าพัฒนาประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมรรถนะในทางด้านเศรษฐกิจที่สะท้อนทิศทางการดำเนินนโยบายที่สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศ อย่างไรก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีก็จะดำเนินการเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศ ยกระดับกำลังคนสมรรถนะสูง รวมทั้งพัฒนาประเทศอย่างสมดุลสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเสริมเกราะให้ประเทศไทยพร้อมรับกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตอีกครับสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลอยากจะขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนลงนามถวายสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราชณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม แล้วก็ทำสมาธิเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกซึ่งทางรัฐบาลก็ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนทุกหมู่เหล่า เข้าถวายเครื่องสักการะ และลงนามถวายสักการะ หน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราช เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระสังฆราช ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ในโอกาสนี้สำนักพระราชวังได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชโดยเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึง แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เพื่อเป็นการปฏิบัติสมาธิเจริญจิตภาวนาส่วนตัวของแต่ละบุคคลในเวลาและสถานที่สุดแต่จะสะดวกโดยปฏิบัติเป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีต่อวันเพื่อถวายพระกุศลครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับไทยคู่ฟ้าพอดแคสต์กับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกรัฐบาลสวัสดีครับ
มีข่าวจากทาง สำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่แจ้งมาประชาสัมพันธ์เรื่องของการจับสัตว์น้ำเนาะ สัตว์น้ำ ในฤดูวางไข่นะฮะน้ำจืดเนี่ยนะ เป็นเป็นบ่ให้ จัดการบ่ให้ทำแบบเอ่อมันทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศอ่ะเนี่ยให้ สูญหายกินจนเสี่ยงจนซากนะฮะบ้านเฮาว่าจังนะเพราะมีให้มันเหลือมันไข่มันแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์พ่องนะครับ ก็ มีผลตั้งแต่นะครับสิบหกพฤษภาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับอันนี้ อ่าอันนี้เป็นแจ้งเรื่องของ อ่า การกำหนดพื้นที่และระยะเวลา ฤดูสัตว์น้ำจืดวางไข่นะครับและเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็กำหนดเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการหากินนะหาหาสัตว์หาปลานี่นะครับเนาะ เอ่อเพิ่นก็แจ้งไว้บอกว่าจะเป็นลำน้ำหนองบึงคูคลองลำธารห้วยบึงอ่างเก็บน้ำเขื่อนพรุ และน้ำน้ำทุกสาขานะครับรวมไปถึงป่าไม้พื้นที่ดินที่ถูกน้ำท่วม อันนี้ก็ถือว่าครอบคลุมอ่ะนะ แล้วก็ช่วงสิบหกพฤษภาคมไปถึงสิบห้าสิงหาคมปีหกเจ็ดเลยนะครับ ยกเว้น ยกเว้นการบังคับใช้กรณีประมงโดยที่ใช้เครื่องมือเนาะอันนี้คือการทำประมงโดยใช้เบ็ด ยกเว้นเบ็ดราวนะครับเบ็ดทุกชนิดเลยนะ เบ็ดพวง ที่ทำการประมงวิธีการกระชากนะครับหรือการใช้เครื่องมืออื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน การทำประมงโดยใช้ตะแกรงสวิงช้อนยอขนางอันนี้กับเรียกชื่อตามพื้นที่เนาะซึ่งมีขนาดปากกว้างเกินสองเมตรนะครับบ่ควรบ่ทำการประมงด้วยวิธีการประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปหมายความว่าประดาหมายความว่า เอ่อเหมือนไปตกปลาประมาณนั้นน่ะไปกันนักๆอ่ะเออแบบนี้นะครับ การทำประมงโดยการใช้ซุ่มใช้สมวกใช้ซ่อมนะครับประมงโดยใช้ไซตุ้มอีจู้ลันโอ้จื่อแต่ละอย่างเนาะบางผมก็บอกไม่รู้จักเหมือนกันนะ การประมงโดยใช้แหที่มีความลึก เกินหกศอกนะฮะหกศอกกับสามเมตร สองศอกต่อหนึ่งเมตรตามพรบ นะการประมงเลยนะครับมาตราพรบประมงปีสองห้าห้าแปดครับ ซึ่งหลายอย่างเนาะตามมาตราเปิ้นว่าจ้านนะครับก็อันนี้ทางสำนักงานประมงจังหวัดเปิ้นแจ้งมานะเรื่องของกำหนดพื้นที่และระยะเวลาในการฤดูฤดูวางไข่แล้วก็ห้าม ห้ามการทำการประมงนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ กรมการปกครองเชิญชวนพี่น้องประชาชนใช้แอปพลิเคชันไทยดีแสดงแทนบัตรประจำตัวประชาชนในการบริการภาครัฐ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองรณรงค์อย่างหนักเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งนี้นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่ากรมการปกครองมองเห็นถึงเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเพื่อบริการทางภาครัฐที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วยิ่งขึ้นจึงได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันไทยดีในโทรศัพท์มือถือทั้งระบบ Android และ iOS แอปพลิเคชันไทยดีที่เกิดจากการพัฒนาระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนและเปรียบเทียบใบหน้าทางดิจิทัลใช้สำหรับการยืนยันตัวตนหรือใช้แสดงแทนบัตรประจำตัวประชาชนในการทำธุรกรรมเข้ารับบริการกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างๆเพื่อสนองตอบความต้องการการใช้ที่มีความสะดวกสบายรวดเร็วประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสำคัญสำหรับแอปพลิเคชันไทยดีนี้ดำเนินการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้วและมีการดำเนินการเป็นทางเลือกระบบลงทะเบียนสองรูปแบบก็คือลงทะเบียนด้วยตัวเก่าโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนและตรวจสอบภาพใบหน้าหรือลงทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ตรงที่ว่าการอำเภอทุกที่แล้วทำตามขั้นตอนตามระดับที่กำหนดก็จะมีการกำหนดรหัสผ่านส่วนบุคคลแปดหลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานดูข้อมูลส่วนบุคคลภายในแอปพลิเคชันไทยดีและปรากฏลิงก์ บี โอ อาร์ เอ Portal ผ่านเว็บไซต์ซึ่งเมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลหรือใช้บริการตามแนวทางที่กำหนดได้โดยข้อมูลที่ปรากฏขึ้นก็คือเรื่องของการศึกษาและความสามารถสวัสดิการประกอบอาชีพฐานข้อมูลด้านความมั่นคงทรัพย์สินการตรวจสอบการฉีดวัคซีนเป็นต้นปัจจุบันนั้นหน่วยงานที่ใช้ไทยดีในการยืนยันตัวตนแล้วเช่นสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยใช้แสดงตัวตนเพื่อการเดินทางสายการบินภายในประเทศกรมการกงสุลใช้ยืนยันตัวตนทางดิจิทัลในการขอทำหนังสือเดินทางกรมสรรพากรใช้ในกรณีระบบยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาผ่านอินเทอร์เน็ต e-filing และระบบตรวจสอบค่าลดหย่อน My Tax Account เป็นต้นซึ่งถือว่าประชาชนจะได้รับบริการที่รวดเร็วสะดวกขึ้นกว่าเดิม จังหวัดลำพูนออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่เพื่อที่อำนวยการให้พี่น้องประชาชนในอำเภอทุ่งหัวช้าง ที่สนามกีฬาบ้านดอนมูลตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการอนุพงษ์วามงมูลและหน่วยงานหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปดำเนินกิจกรรมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่ได้นำการบริการไปถึงพี่น้องประชาชนถึงพื้นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างคึกคักโดยนโยบายสำคัญของรัฐบาลนั้น ได้กำหนดให้กระทรวงมหาดไทยและเกี่ยวข้องนั้นดำเนินการปรับปรุงเรื่องระบบการบริการให้กับพี่น้องประชาชนแบบเชิงรุกก็คือการจัดหน่วยเคลื่อนที่ไปถึงพื้นที่ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนจะได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและอำนวยความสะดวกลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนทุกเรื่องที่มีความสำคัญในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลนอกจากนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและคณะหัวหน้าส่วนราชการองค์กรต่างๆที่ร่วมหน่วยเคลื่อนที่ดังกล่าวยังได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเพื่อรับฟังปัญหารวมถึงให้บริการและมอบถุงยังชีพให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงเยี่ยมอยู่เรื่องของการออกบุตรของส่วนราชการต่างๆที่เอาไปให้บริการถึงที่กับพี่น้องประชาชนเป็นการมอบความสุขตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขคืนความสุขกับพี่น้องประชาชนจังหวัดลำพูนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและรับการบริการที่ทั่วถึงเสมอภาคเท่าเทียม อาสาสมัครพื้นที่ปรึกษาของฝ่ายสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการใช้ประโยชน์พื้นที่ของโครงการหลวงพระบาทห้วยต้ม ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมคณะให้การต้อนรับนางสุภัทราบุตรหลวงอาสาสมัครที่ปรึกษาของฝ่ายสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพร้อมคณะเพื่อที่จะมาติดตามความก้าวหน้าในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่โครงการหลวงพระบาทห้วยต้มโครงการก่อสร้างอาคารคัดบรรจุผลผลิตศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มจากการใช้งบประมาณห้าล้านบาทโดยมีนายภูเบศรเมืองมูลหัวหน้าฝ่ายสถานีและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ให้การต้อนรับทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงมีแนวทางในการสนับสนุนโครงการหลวงทุกแห่งเพื่อมีโรงคัดบรรจุผลผลิตเพื่อให้การบรรจุผลผลิตได้รับการรองรับมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็ได้มีการปรับโครงสร้างและยังไม่ได้มีการจัดงบประมาณสนับสนุนอาคารบรรจุผลิตภัณฑ์ของศูนย์พัฒนามูลที่โครงการหลวงพระบาทห้วยต้มแห่งนี้โดยปัจจุบันนั้นก็ได้มีการนำผลผลิตจากศูนย์และจากสมาชิกของเกษตรกรของโครงการหลวงส่งไปคัดบรรจุภัณฑ์ผลผลิตที่จังหวัดเชียงใหม่แทนส่งผลให้มีต้นทุนสูงขึ้นกระทบต่อคุณภาพของผลผลิตในระหว่างการขนส่งตัวจึงได้มีการดำเนินโครงการก่อสร้างในพื้นที่ของโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนี้ก็ได้ใช้งบประมาณไปกว่าห้าล้านบาทในแผนของการจัดการงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นห้องเรอาร์ตี้ได้มีการส่งคำของงบประมาณในการบริหารจัดการซึ่งดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณศูนย์โครงการหลวงดังกล่าวนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลนาทรายอำเภอลี้จรปูนก็จะได้มีการให้บริการในพื้นที่ดังกล่าวโดยมีแปลงสาธิตปลูกมะม่วงในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนรวมไปถึงผลผลิตด้านสับปะรดที่จะมีผลผลิตตลอดทั้งปีรวมถึงการปลูกองุ่นในโรงเรือนในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนพฤศจิกายนตามแปลงปลูกผักฤดูกาลได้แก่มะระยกมะระขาวพริกเม็กซิกันเม็ดกันเพชรคะน้ายอดการปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มมีพื้นที่รับผิดชอบถึง สองหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าไร่มีหมู่บ้านในความรับผิดชอบเก้าหมู่บ้านโดยแปดหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านของชาวเผ่าเขากะเหรี่ยงที่บริโภคอาหารมังสวิรัติได้แก่กะเหรี่ยงโบและกะเหรี่ยงสะกอตวย ขอบคุณนักๆหลายๆครับสำหรับการติดตามนะครับอยู่ดีมีสุขทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง ผมพัฒนาตั้งสารทีมงานสถานีวิทยุม.ก.เชียงใหม่ทุกคนนะครับขออนุญาตนำรายการลาไปก่อนส่งความสุขถึงทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ